ตัดอันเนี้ยตัดก่อนเลย ตรงนั้นคุยกันไปพี่จัดการตรงนี้นะ
กันไก่ กันกุย
พี่ก้อย ใส่
นั่นไง
เอา กันไกรทางร้านมีอันเดียวใช่ไหม
ไม่เอาสีเหลืองไปไหน
ใครเขากินเข้าไป
ไม่ใช่ส่งไปให้ลูกค้า
โอยใส่กระสอบไปด้วย
วาย ดีค่ะลูกค้าแอปเปิลนะจ๊ะ
ประกอบร่างให้ลูกค้า
วาย ดี
รหัส ตัวนี้เป็น วาย ดี นะลูกค้า ไม่รู้นะแต่เดี๋ยวไปประกอบร่างให้นะคะ อ้าวน้องเขาเขียนผิดเหรอ น้องเขาเขียนผิดใช่ไหม ไม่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 ตัวนี้เป็นไซส์เล็ก ต้องแก้ให้หน่อยได้ไหมคะ ตัวนี้เป็นไซส์เล็ก สองพันเก้าร้อย ค่ะ ตัวนี้เป็นคละยืดคละไซส์ปกตินะ
เสื้อยืดคละไซส์นะคะลูกค้า
ยืดคละไซส์ปกติ ลงในกลุ่มว่าคละไซส์หรือสาวอวบอะ แก้ให้ลูกค้าแก้แล้วยังพี่โต้ง แก้ได้ค่ะ
ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าแอปเปิลนะคะลูกค้า วาย ดี Apple นะคะราคา สองพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาทเรามาดูงานกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสีสันความสวยงามนะคะลูกค้าน้องแอปเปิลมีอยู่แล้วลูกค้าทุกสีสีสันสวยงามเวอร์สกินแน่นไม่ต้องห่วงคละไซส์นะคะ
จูเนียร์เปิดไมค์ยัง เปิดป่ะ
ลืม เป็นคละไซส์นะคะลูกค้าน้องแอปเปิล แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลมาแล้วก็กล้วยส้ม
แกยังคะ
นี่อันนี้น่ารักอ่ะ
พี่อ้อสวัสดีจ้าสวยคนสวย
พี่อ้อสวัสดีค่ะ
คนสวยละใครทีนี้
ลูกค้า
แย่งกันใหญ่เลย
ใช่ แยกกันรับเลยหนูเองค่ะ เอาลูกค้าตัวนี้เป็นยืดสีนะ ค้าไซส์นะคะลูกค้า
ดูดิน่ารักมาก
ค้าไซส์เล็กใหญ่เดี๋ยวไว้วันหลังเปิดตัวไซส์ใหญ่ให้นะคะใครอยากได้ไซส์ใหญ่เดี๋ยวเปิดตัวไซส์ใหญ่ให้
น่ารักน้องหมี น้องหมีน่ารัก
ตัวนี้จะเป็นแบบไซส์แบบสาวๆใส่กันนะลูกค้า สาวๆใส่ยืดขอบยืดแขก สาวๆใส่กัน
ดูก่อน คือแบบแน่นตับ
นั่นนั่นตุกน้องเป็นค้าไซส์นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลยเออโชว์สีให้ลูกค้าดูว่ายืดสีสียังไงวะ
ดูดู
สีจะอี้ละแม่ ส่วนใหญ่จะออกทรงอย่างเงี้ยเยอะด้วยแล้วใส่คอดีค่ะลูกค้าใส่คอดีลูกค้า แล้วคือสกรีนคือแน่นกรุบ นะใครรับลูกรีวิวนะคะลูกค้า
หนูทำอะไรหนู
ตอนนี้มันเป็นเป็นราคาแบบท้ายตู้แล้วนะ
ไปแปะแปะ
เพราะว่าเดี๋ยวล็อตใหม่เราจะเข้า หนูจะเซลล์ออกท้ายตู้ราคานี้หมดทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วตกเปล่า
หมดแล้วก็คือหมดเลยตู้ใหม่
หมดแล้วหมดเลย
ตู้ใหม่ว่ากันใหม่นะ อันนี้คือท้ายตู้แล้วนะลูกค้า
โอเค
งานสวยสีสดสดเหมือนเดิม
แล้วก็แฟชั่นเวอร์ลูกค้าสำหรับน้องแอปเปิลนะคะลูกค้าราคา สองพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ใครรับสามารถ F ได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นคลาไซส์นะคะ นี่ อุ๊ยน่ารักมาก
ลูกค้าโคตรใหม่
ขอ
ต้อง
ขอ F ขอ F ตัวนี้
เฮ้ย
ลูกค้าจ๋า F หน่อย
แซ่บ
การ์ตูนอะไรนะการ์ตูนอะไรนะ
อะไรนะอะไรนะ
น่ารักก็ลูกค้า
อะไรวะ
ดูที่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ
ไอ้ที่อยู่ในท้องเนี่ย่เป็น
อที่มันถือใบไม้
พี่โต้งไอพี่โต้งรู้พี่โต้งรู้
ไม่รู้
แล้ว
พี่กมลวันสวยจ้า
หนู
ไม่เสือ
พี่ต้องตัวอะไรอ่ะ
ไม่ไม่
อะไรพวกอะไรนะ ตอนที่เยา
โลโลโล
ไอ้เยา
โล
อะไร
หลังจะไทย
ไม่รู้
โปโลโล
โปโลโล
ใช่ใช่โป
โปโล
ใช่ไหมอ่ะ
โลโล
โปโลโลเออ
ไม่รู้อะไรอ่ะ
อะไร
ลูกค้าสีสันเวอร์
งงอะ
แม่
ยืดแฟชั่นนะคะลูกค้า
สไปอีพี
แสบตาเลย
แสบตา
อ่ะดูโกดังเรา
นี่ของไนกี้ปะ
สวยนะเนี่ย
แล้วคือจะบอกว่าสกรีนนี่
ไปรุ่นนี่
โคตรแน่น
จริง
โคตรแน่น
สีสันสวยงามค่ะลูกค้าจ๋า
โมโนปี้ ใช่ป่ะ
ราคาเป็นตาหักมากนะจ๊ะ
ใช่ค่ะปรี แค่ตรงไหนดึงสกรีนออกมานะก็คือแสบค่ะ
คือบอกเลยว่าเราดึงโชว์กันอยู่แล้ว
แน่น
การ์ตูนอะไรวะ อีโมอ่ะเพื่อน
ๆใช่
เพื่อนไอโมอ่ะ
ไม่ไหว
เพื่อนอีโมอ่ะ
อะไรที่ทิ้งวะ ที่หนูดูที่ยุบบอกวะ
เพื่อนไอโมอ่ะ
ตัวนี้โม่อะไรวะต้องแล้ว
พี่ต้องพี่ต้องรู้
เนี่ยปลายเป็ดด้วยปลายเนี่ย
จริงอะไรไม่รู้อ่ะ
วันนั้นบอกอะไรอ่ะ
เออจะวันนั้นเราคุยกันไปแล้วอ่ะ
เนี่ยเคยหาแล้วรอบนึงเนี่ย
น่ารักมากลูกค้าอยากให้ดู
หมีลอต
แพดดี้
ใกล้ๆ
โซ่
ป่ะลอตโซ่
หมีลอตโซ่ค่ะ
เออ
ลอตโซ่
ลูกค้าน่ารักมาก
เพื่อนอีโมเอง
ไซส์ใหญ่ราคาเท่าไหร่คะ
ไซส์ใหญ่ราคา สองพันเจ็ดร้อย จ้า
ปลายใหญ่
เดี๋ยวไว้หนูเปิดไซส์ใหญ่ให้ดูสำหรับ วาย ดี นะไซส์ใหญ่ สองพันเจ็ดร้อย จ้ะ ตัวนี้จะเป็น plus size จะมีแบบพอดีตัวแบบทรงแบบที่หนูใส่นะคะแล้วก็มียืดขอบด้วยนะคะก็รวมไป
อ่ามีไฟของเขาเขา
ใช่แล้วใส่ของเขาอยู่ตอนนี้ไม่ จะเป็นทรงที่หนูใส่นะคะประมาณนี้
ไม่ผิดหวังนะจ๊ะไม่คิด
คืองานเนี้ยอย่างหนึ่งอ่ะคือผ้าเขาอ่ะใหม่มากๆนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดใครชอบไซส์ใหญ่ก็คือ
มีความน่ารัก
ดึงกันกึบกลับอะ
สกรีนสีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นแบบทรง oversize กว่านี้เนาะ
ได้
คือผ้าใหม่มากๆ จริงๆ ไม่รู้จะอธิบายยังไง วาย ดี คืองานดี งานผ้าใหม่ งานดี
ดูสีสันก่อนลูกค้าโห ฉ่ำ
ใส่ข้อมือดิ
ค่ะ
เนี่ย คือฉีกกันให้ดูเลย
ใช่ แกะ แกะดึงกันให้ดูเลยว่าสกรีน
ย้วยก็ย้วยขาดก็ขาดกันให้ดูนี่แหละ
เออ สกรีนจะแตกจะแหกจะดูไหม
ดู
เนี่ยลูกค้าเนี่ยทรงกว้างก็มีนะคะ ใส่แบบสไตล์มินิมอล
ราคาน่ารักมากค่ะลูกค้าจ๋า
น่ารักมากที่ใครรับเยอะบอกนะ เพราะว่าหนูปล่อยท้ายตู้
ใช่
อีโม
ตู้ใหม่เดี๋ยวจะเข้ามาแล้วนะคะ ตู้ใหม่เดี๋ยวจะเข้า คิดว่าจะต้องแบบเร่งเพราะว่าอะไรรู้ปะ
ใช่ป่ะพี่ อะไรนะอีโมเหรอ
เอลโมไอ้ไม่ใช่
อีโม
ไม่ใช่อะไรวะ เออช่างมันเถอะลูกค้าลืมชื่อ
การ์ตูนเยอะมาก
ไม่เป็นไรเอหัวไอตัวมันหัวมากไอตัวมันหัวอันนี้ขอบถ้า
อันนี้อะไรนะขอบน่ารักมาก
นี่น่ารัก
ลูกค้าถ้ายืดขอบนะ ก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้นะคะสำหรับสายยืดขอบเนาะ
หมูบินได้
แต่น้องขอบก็จะมีแบบปนๆมาแบบในนี้แหละลูกค้า
หมูบินได้
ไม่ได้
หมูอะบินได้
พูดอะไรอย่าโสภา
นี่ เฮ้ยอันนี้อะไรวัยรุ่นต้องโฉบ
พูดอะไร
เดี๋ยวนะ ตอนนี้เขากำลังเรื่องมีเรื่องกันอยู่ที่ประสาทตามเมืองชนลูกค้ามันโดนแน่
โดนแน่กลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะแน่
เอาอีกแล้ว
ออกกินข้าวไม่ได้แล้วสุภา
อุตส่าห์หายไปหลายวันแล้วนะโดนแล้ว
นะตอนนี้กำลังลงนะ
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
ดูดิใช่ ตอนนี้กำลังเล่นกันอยู่นะ
วิบวับวิบวับ
ดู
นะลูกค้าเล็กใหญ่มีหมดเลย
เย็นใจเย็นเย็น
ลูกค้า
สีแล้ว
ขอบน่ารักยิ่งใส่ใครที่ยิ่งใครเล่นใส่ขอบนะ เจอขอบล้วนเราเข้าไปนะใส่ผ้าแต่ที่ใส่สีมันน่ารักเนี่ยพี่จุ๋ยใส่นะลูกค้าขอบแบบเนี้ยน่ารักเลยเนาะถ้าใครชอบขอบ แต่เนี้ยคือมันปนในกระสอบแม่ดูเนี่ยหนูดึงสกรีนให้พี่ดูเลยโคตรใหม่เลยแล้วดังแบบฟุดฟุดฟุดทั้งนั้น
ดู ใส่แล้วดังมาก
ใช่ลูกที่ไหนเธอพูดคำหยาบ
อยู่สิ่งนี้สีจริงไม่ตบตาครับผม
ไม่ เนี่ยไซส์ประมาณนี้นะคะสำหรับ
คุณน่ารัก
ส่วนสาวอวบเดี๋ยวไว้ไว้ว่าหลังเปิดให้ดูเนาะว่าสาวอวบมันจะสีมันประมาณนี้แหละสกรีนประมาณนี้แหละแต่แค่ไซส์ใหญ่กว่า
แต่ถ้าสมมติว่าแบบเป็นแนวแบบตัวสาวอวบอะมันก็จำนวนมันอาจจะ
พรีเมียม
น้อยลงนิดนึง เพราะว่าตัวเสื้อผ้ามันจะใหญ่นะคะลูกค้า ถ้าเป็นตัวแบบ plus size ก็อาจจะได้จำนวนที่เยอะกว่า
ไม่ใช่ตัวนี้
นี่เหรอ
ปังตอนนี้ข้างหลังนะลูกค้าชอบ
โอ้โห ดูดิ
เขาใส่
ละเอียดยิบอะลูกค้า
ยังไม่มีหลุด
อือหือ
เนี่ย
แม่ใส่แล้วตัวนี้เนี่ยลูกค้าทรงขอบ นะ
สวยจัง
ขโมยลูกค้าแล้วนะตัวหนึ่งไป เก๋ๆเท่ๆแล้วเดี๋ยวเปิดขาม้าแบบที่น้องใส่ด้วยของน้องก็ใส่คืองานจริงเหมือนกันนะ เนี่ยลูกค้ายืดขอบด้วยถ้าชอบนะ
เฮ้ย มันห้าเลเลย
น่ารักมาก
ห้าเลนี่หว่า
อุ้ยเท่อะ
ใช่ปะ
ถ้าถ้าไม่ได้ไปมีอยู่ในกระสอบแสดงว่าอยู่กับพี่เปิ้ลนะคะลูกลูกค้า
ใช่
ใช่เลย
ลืมชอบลืมชอบ
นี่ชอบอีกแล้วน่ารักมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะคืนให้นะฮะ
เอาขอใส่วันนี้ก่อน
เออ
ลูกค้าสวยมาก
ลูกค้าออเดอร์มาได้เลยนะ ตัดยอดไม่เกินสามโมงครึ่งนะคะ วันนี้ออเดอร์ก็คือมีเรื่อยๆเลยนะจ๊ะลูกค้า อยากได้งานประเภทไหนก็สอบถามแอดมินได้นะ
บอก
ถ้าสมมติว่าลูกค้าแบบย้อนดูอยากได้งานประมาณไหนเนาะแล้วก็อย่าลืมเข้าบ้านเขียวกันนะคะหนูมีพรุ่งนี้เรามีจัดกิจกรรมกันอีกแล้วลูกค้าแจกกันอีกแล้ว
ใช่ แจกอีกแล้ว
ทุก วันหยุดเลยแจกกันตลอดเลย
ไม่เคยอยู่สุขเลยนะคะ
จริงแจกตลอดแจกทำ
วันหยุดแปลว่าอะไร ไม่มี ร้านเราแจกไม่ทำงานเราก็แจก
อ่าพอแฟงพอแฟงวิอันนี้แท้ปะเนี่ย
เพราะฉะนั้น
ใช่ด้วยอ่ะ
ต้องติดตามลูกค้าทุกช่องทางอย่าพลาด
ลูกค้า อันนี้แท้ด้วย
เรามีกิจกรรมดีดีมาให้พี่ๆเสมอ
นี่ไงมีป้ายด้วยนะคะ แล้วก็มีสลักปักหมดเลย
แพนเดอร์
แท้ด้วย
เธอกระสอบนี้ยืดขอบติดเยอะเด้อใครชอบนะแม่
เนี่ย
กระสอบนี้ยืดขอบติดเยอะดีจัง ชอบ ว่าใครชอบวะ
มีมี
เราซื้อไปเลยไม่ใส่
เราซื้อไปใส่ นี่พี่ใส่ได้ทั้งกระสอบเลยนะ
เนี่ยแบรนด์ มีแบรนด์ด้วยนะลูกค้า
ที่ใช้เป็นที่เหยียด
เออ ใส่อย่างนี้ได้ทั้งกระสอบเลย
ตรงไปเหยียด เดี๋ยวนี่สวยทีนี้ใส่ได้
ก็เลยนะ
ใส่ได้ทั้งกระสอบเลยจ้า
อืมวัยรุ่นก็ชอบอยู่แล้ว คุณจะบอกให้
ไม่เอา
อ่า
จบ จบไหม เนี่ยทรงกว้างลูกค้าทรงกว้าง
เฮ้ย ดูดิลูกค้าน่ารักมาก
น้องใส่ได้ทั้งตัว
ความแฟร์เนาะ
เนี่ยนี่ปลาดาวนี่หว่า
จะบอกว่าพื้นล้วนแทบจะไม่เห็นเลย
ชื่ออะไรนะ
มันจะต้องมีมีสกงสกรีนอะไรกัน
พี่โดม
พอ
ทุก
เชื่อ
แฟง
ตามมูตามนี้คอแฟรง
พอแฟง
บอกไหม
จะต้องมี
ไม่รู้จะเรียกพี่โตไปก่อน
ร้านเดอ ใครเอาบอกนะคะสำหรับตัวนี้นะ
ลูกค้าดูสีสันดี เยอะมากมายอ่ะแม่ คือแบบถ้าเป็นสีพื้นล้วนนะก็จะมีแบบความแขนตุ๊กตา ความแบบกระดุมมาอะไรอย่างเงี้ยลูกค้ามันก็ไม่เห็น
ใช่จะต้องมีอะไร มันจะไม่แบบเฉยๆเนาะ
คิตตี้
ใช่แล้ว
เฮ้ยน่ารักเฮ้ยทีนี้ทีนี้เนี่ย อันนี้สวยมากอ่ะ
ซีทู
ดูดิ
ก็น่ารักอ่ะ
ใส่ดิ
พี่จูเนียร์ชอบมีแบบ นี่เป็นทรงของ เฮ้ยวันนี้เราเปิดเพลงแปลกว่ะ
มีหูด้วยค่ะลูกค้า
ไม่โดนใช่ปะ
อืม ยิ้มไหม
อ้าวลูกค้า ตัดยอดสามโมงครึ่งนะคะรถกำลังขึ้นของแล้วเดี๋ยวจะหาว่าง
การ์ตูนอะไรนะการ์ตูนอะไร เอ้ยน่ารักเนี่ย เปิดบอกกินกลัวอะไรมั้ง
ชมสองวิ
เออกัดกันตลอดเวลาลูกค้า
เปิดแอล เอสเอส ไหมคะ
แอล เอส เอส
แม่เอาอีกเหรอ <laughs> อุ๊
พี่ไม่เบื่อใช่ปะ
ประมาณสองวันทีสามวันทีเลยนะ
จริงเปิดกันถี่มากเอาเอาอีกไหม
ขายทุกวันขายดีทุกวันแม่
วันนี้ไม่เปิดแต่เดี๋ยวสองสามวันขอสักสองสามวันเนาะ
หนูขอสักแบบสัก
อยากเว้นระยะ
สามวันได้ไหมลูกค้าเพราะว่าใช่เพราะว่าหนูเพิ่งใช่หนูเพิ่งเปิดอ่ะลูกค้า
เราเบื่อ กูลูกค้าเบื่อไม่ได้หรอกอยากโชว์งานอื่นบ้าง
เดี๋ยวก็ว่าไอ้เอ๊ะก็เปิด
เดี๋ยวหาว่าเราขายแค่อย่างเดียว
อืม
ไม่มีเพียบเลยพี่จ๋ากางเกงกีฬาตอนแรกยกมาจะเปิดนะลูกค้าซื้อหมดแล้วจบไม่ได้เปิดกางเกงกีฬามาเกือบสองปีแล้วเนี่ย
มีไม่เยอะยังไม่ถึงห้าคนเลย
สองปีแล้วมั้ง
เวลา
กางเกงกีฬา
ไม่ได้เปิดเลย
ไม่เปิดมาเกือบสองปีแล้วอะ
ไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดเลย
ยกมาจะเปิดอะ
เออหนึ่งลูกหนึ่ง
ลูกค้าขายหมดแล้ว
เดี๋ยวสามโมงครึ่งพี่โป้งส่งให้นะ
ขายหมดแล้ว
ลูกค้าใครรับ เอฟ ได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นงานเสื้อยืดคละไซส์นะคะป้ายแอปเปิลเนาะราคา สองพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวเหลือ สองพันเจ็ดร้อย ค่ะ
แต่ลูกค้าแอปเปิดให้เลยอ่ะเต็มเวลา
ขายหมดแล้ว
ลูกค้าบอกให้เปิดอีก
แอล เอส เอส หรอลูกค้า
<laughs>
จะเปิดได้ไงลูกค้า
แม่ เอฟ ไหม
ตัดปุ๊บแม่
เออ
เอฟ เลยเอาป่ะ
สัญญาหนูไหม
จะได้ไม่ต้องรื้อ
ไม่ไม่ไม่ได้เลยไม่อยากเปิดเลย
พี่โอริโอ
ตัด ตัดสายปุ๊บแม่ เอฟ เลยโอเคเล่นเออเอาไหม
ยืดสีเท่าไหร่คะ
ยืดสีตัวรีวิว
เหลือ สองพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ
กระสอบใหม่
ราคา สองพันเก้าร้อย บาทค่ะลูกค้ากระสอบใหม่เนาะหรือว่าอยากได้เยอะก็แจ้งได้เลยนะ
น้องเป็นราคาท้ายตู้แล้วนะ
ลูกค้ารีบ เอฟ นะหนูบอกให้ แอล เอส เอส อ่ะของเราเนี่ยลูกค้าป้ายของเรานะคะจะมีแค่ป้าย Apple ของเราอย่างเดียวนะลูกค้าป้ายอื่นไม่มีนะคะจะเป็นป้ายของโกดังคือป้าย Apple นะคะลูกค้า
นี่เราก็ต้องเปิดความวนที่หนึ่งด้วย ใช่ป่ะ เราก็จะเปิดอีกทีนึงนะความวน
คือตอนนี้ดีด้วยตรงที่แบบลูกค้าไม่มีแบบ
ใช่ แต่เวลามันจะไม่ทันเนี่ยสามโมงครึ่ง
แต่ตัวเล็กๆนะใครที่แบบ
พี่
ของ
ขายเสื้อผ้าแบบ
ต้องเปิดขายมาด้วย
ไซส์ ไซส์ใหญ่หน่อยก็คือมีหมดลูกค้าไหมพรมแขนสั้นเราตอนนี้มีทั้งแบบเต็มตัวแล้วก็เป็นทรงขอบมีอยู่ในกระสอบเดียวกันหมดเลยคุ้มค่า
แอล เอสเอส พี่โอริโอบอกว่าให้ให้เลือกก้อนสวยๆเปิดเลย
พี่ เอฟ ในไลน์ใช่ไหม เดี๋ยวหนูเปิดตอนนี้เลยแบบไม่ติดเลยนะ
เอฟไหมพี่โอริโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาว่าเราเลือกกับของสวยๆอีก
ไม่เออคือเดี๋ยวหนูหยิบมาเลยหนูตัดสายรัดเดียวพี่เอาเลยไหมหนูให้ราคาในไลฟ์สองพันเจ็ดแบบไม่รื้อคือหนึ่งไม่ได้อะไรไม่ได้เล่นตัวเพราะอีกสิบห้านาทีอ่ะหนูจะต้องขึ้น
คือ แฟร์ๆเลย
ใช่หนูต้องส่งของแล้ว
ของ แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวหาว่างานนี้แม่ พี่โอริโอใช่ไหมพี่โอริโอดูอย่าเพิ่งรื้อนะเดี๋ยวเนี่ยน้องกำลังจะขึ้นแล้วสั่งว่า เขาจะขึ้นของกันไม่ทันนะคะหนูหยิบมาเลยพี่เอาราคาในไลฟ์ไปเลยก็ได้เนาะ
เอฟได้ถึงสามโมงครึ่ง
เอาไปก็ได้ถ้าหนูหยิบมาตัดสายรัดแบบไม่ต้องรื้อพี่เอาไปเลยนะคะ เอาไหม
เดี๋ยวจัดให้เลย
ใช่แต่หนูไม่รื้อหรอกเพราะว่างานอ่ะมันวางตั้งกองรอแล้วหนูหยิบมาให้พี่ดู
เออเลือกไม่ได้นะเลือกเปิดไม่ได้นะ
หนึ่งคืออยากให้พี่รู้ว่าเฮ้ยต่อให้เลือกหรือไม่เลือกอะ งานสเปคเหมือนเดิม
ใช่
ไม่มีผล เพราะเรื่องนะมันเห็นกันข้างหน้า เราไม่เห็นข้างใน
ใช่ค่ะลูกค้า
เนาะเราไม่เห็นข้างใน
หนูบอกตรงเนี่ยอย่างเหมือนอย่างเงี้ยลูกค้าต่อให้เห็นอย่างนี้นะไม่เห็นผ้าข้างในอยู่ดี
เออไม่เห็นข้างในอ่ะพี่โอเลโอเอาหนูพร้อมเล่นจ้ะหนูขายเลยสองพันเจ็ดในไลฟ์เออ
ฉับ
เหลือไม่เยอะแล้วนะพี่โอริโอ
ใช่
เหลือไม่เยอะใช่ตู้เข้าอีกทีเอ่อเดือนหน้าแล้วนะลูกค้า ตอนแรกคิดว่าสิ้นเดือนนะคะ
ตอนนี้จะหมดแล้ว
สิ้นเดือนอ่ะมองทางแล้ว
มาไม่ทัน
หนูคิดว่า
เดือนหน้าเข้าไม่ทัน
หนูคิดว่า หนูคิดว่า แอล เอส เอส ไม่น่าจะถึงสิ้นเดือนนี้ค่ะลูกค้าเพราะว่าตอนนี้เหลือน้อยมากๆ
ใช่ ตอนนี้เหลือไม่เยอะ
ครับ
มาอีกทีเดือนหน้าแล้วหนูเช็คมาละเดือนหน้า เดือนหน้าถึงเข้าใหม่
ไปไวจังวะ
เขารอขึ้นของกันแล้วค่ะพี่
ยังคือไม่ได้นะ
เพราะเดี๋ยวหนูจะเปิดขาม้าอีกลูกหนึ่งเนาะเพราะว่าแจ้งลงไปในกลุ่มเปิดแล้ว
ใช่ หนูหนูจะมีรายการ list เปิดนะคะลูกค้า
ค่ะ พี่โอโออยู่ไหมถ้าไม่อยู่รอเปิดก็ขอเวลาสักสองสามวันนะ
หน้าประมาณสองสามวันใช่หนูขออนุญาตสองสามวัน
เพราะพรุ่งนี้เรา
เพราะว่าหนูขออนุญาตแบบบางทีมีของเข้าใหม่อะค่ะหนูขอแบบ
ได้ อยากเปิดล็อตใหม่ก่อน
up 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 บางจริงๆแอล
นะคะ
เอ เอส อะลูกค้าเดือนหนึ่งอะหนูเปิดประมาณเจ็ดแปดลูกได้เลยนะเดือนหนึ่งบางทีเอ้ยอาทิตย์หนึ่งบางทีเปิดสองครั้งอะลูกค้า
เยอะ เยอะ ใช่
อุ้ย
อันนี้ใช่ที่ชอบปะเนี่ย
เอ้ยหนูชอบอันนี้
อุ้ยเธอมันเป็นไอ้นี่แฟนกับลูกชายฉัน
พา เพลง
เลื่อนไป
ลูกชายฉันก็ชอบ
ฉันชอบชินจัง
จริงจัง
ลูกชายฉันห้อยชินจังในกระเป๋าประมาณ
โอ้ยน่ารัก
เห็นแล้วเปล่าถ่ายเห็นแล้วเปล่าพี่เขาไล่ขึ้นของกันแล้วนะใครยังไม่โอนนะคะโอนได้เลย
ได้พี่
ส่วนพี่โอเลโอยังอยู่ไหมพี่โอเลโอ
ค่ะ
confirm อยู่ยกมาตัดให้พี่แล้วพี่เอาได้เลยนะ เพราะว่าหนูขี้เกียจเปิดทีละตัว
การ์ตูนอะไรนะจ๊ะ
มันเปิดทีละตัวมันใช้เวลาค่ะ
ลูกค้า แอล เอ เอส มีสองร้อยกว่าตัว
เมโลดี้เหรอ ชื่ออะไร
My Mel
ใช่ไหม
โดนอะไรก็
ของซานริโออ่ะรู้แค่นี้
Melo Melody อ่ะใช่ใช่เป็นของซานริโอ
พอพอ
ใช่ไหมใช่ My Melody
My Melody ป่ะเออ
Little to be มันเป็นคู่
พอ
ฉันก็รู้เหมือนกันนะเนี่ยฉันไม่ เนี่ยลูกค้าทรงแบบพอดีตัวถ้าใครชอบ
น่ารักมาก
วิ่งของออก
ดูดิลูกค้าน่ารักดูดิ สกรีนแบบดีมากลูกค้าจ๋า
ลูกค้าไปปั่นนะก็จะใหญ่กว่านี้อีกอะมัน
เฮ้ยอันนี้อันนี้นี่นี่นี่
อันนี้พอดีตัวเลยนะ
อุ้ยน่ารัก
อะไรนะเป็นพูดก่อนนะนะจำ
อะไรนะสโนสโนไวท์หรอเขาเรียกว่าอะไรดิสนีย์
เป็นพวกเจ้าหญิงของดิสนีย์ค่ะอ่ารวมเจ้าหญิงดิสนีย์
ลูกค้า
ชื่ออะไรผมมอง
เป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แล้วแหละมีตั้งหลายเจ้าหญิงอยู่ในนั้นน่ะ
มีอะไรอ่ะหนูก็ไม่รู้อ่ะสโนไวท์อ๋อไม่รู้อ่ะ
โนไวท์
คืออะไรบ้างอ่ะ
สโนไวท์
อ๋อ
อ๋ออันนี้แหละสโนไวท์อันนี้เป็นเพื่อน
มันมีลูกได้วยเหรอ
แล้วนี่เป็นเจ้าหญิง วิ่งได้ค่ะ
แอเรียลเหรอ
เออ อันนี้ที่มันอยู่ข้างบนค่ะ อันนี้ซินเดอเรลล่า
นี่ไง
ไม่รู้นะลูกค้า
เปิดเนี่ยพอปุ๊บ
เฮ้ยมันโจมตี
ไม่มีใหม่
อันนี้พวกโคโคไดมันก็เข้ ค่ะ เออ เข้า
น่ารักมาก
เขาคนอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตะกี้
กินแน่นไปไหน
ถ้าพูดกับการ์ตูนตลก
เอลโม่ค่ะ
ประมาณกี่ตัวคะ
โอ้โห อันนี้ซาร่า สองที่ประมาณกี่ตัว ไอตัวเล็กดูดิ วาย ดีประมาณกี่ตัว
วาย ดี วาย ดี วาย ดี วาย ดีวาย
สองร้อย
ดีสองห้าเจ็ดประมาณ
ตีไปสองร้อยห้าสิบพอ
อ่ะแต่ก็กระสอบที่แล้วอ่ะหนูนับได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดตัวแต่ว่าลูกค้าในจำนวน
สอง สองห้าสาม
ในจำนวนเนี่ยลูกค้าเดี๋ยวหนูนับท้ายไลน์ให้อีกทีนะคะเพราะว่าจำนวนแต่ละกระสอบเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันน้องแอปเปิลจะมีน้ำหนักสี่สิบกิโลค่ะลูกค้าใหญ่เล็กหนาบางจะแตกต่างกันนะคะ
เนี่ย ผมอยากใส่อันเนี้ยถูกเลยโต
ลูกค้าบอกเอาบ้างค่ะเอวยืด หมายถึงไงให้เปิดแล้ว เอฟ เหรอลูกค้า
เปิดและเอฟ ในไลฟ์ใช่ไหมเอาใช่ไหม
ไอ้นี่ไงไดโนเสาร์ไง
ตอนนี้หนูมีเวลาสิบห้านาที
ป๊อปป๊อป
ใครอยาก เอฟ ในไลฟ์อะไรแบบตัดใส่รัดแล้วพี่เอาราคาในไลฟ์ไปเลยแบบไม่เปิดนะ
อะไรไดโนเสาร์
เอาได้นะคะ
ใช่
ตัว
โน
เพราะว่าหนูอะเร่งเร่งขายเพราะว่าอะไรรู้ว่า
อะไร ตัว
สิบห้านาทีเราจะไลฟ์เพราะว่าเดี๋ยวหนูจะปิดไลฟ์แล้วพรุ่งนี้คือหยุด เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้ราคาในไลฟ์หนูตัดใส่รัดพี่เอาไปได้เลยนะ หนูจะไม่เปิด
ไปเร็ว
เพราะว่ามันเสียเวลาเปิดทีละตัว
แต่ว่าถ้าลูกค้าสำหรับลูกค้านะคะที่ เอฟ หลังจากสามโมงครึ่งจะเป็นออเดอร์หนูจะจัดส่งวันที่
อาเจฮงกูไปไหนแล้ววะ
นู่นเลยสิบเจ็ดเลย
สิบเจ็ด เลยนะคะลูกค้า
อ่าพรุ่งนี้ร้านเราหยุดแต่เรามีแจก
น่ารักมาก
มีแจก
ถ้าพี่ใครจะเล่นกับหนูแบบตัดสายรัดเอาราคาในไลฟ์ลดสองร้อยพี่บอกได้เลยนะ
ห้าวัน เลยนะ
เดี๋ยวหนูยกมาตัดให้พี่เลยนะคะ
อยากได้กระสอบไหนบอกเลย
แต่ว่าต้องตัดเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เป็นตัดเป็นพิธี
เออตัดเป็นพิธีว่าอันนี้คือลูกรีวิว
หนึ่งเส้น
โอเคไหมโอเคมาได้เลยงาน
แต่ว่าหนูไม่เปิดนะบอกก่อนว่าไม่เปิดเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เดี๋ยวขึ้นของไม่ไม่ทันค่ะลูกค้า
เออไม่ดึงไม่ดึง เสียเวลา กว่าเราจะเย็บกระสอบ
ใช่
กว่าเราจะดึงทีละตัวออกมา
แล้วที่สำคัญไม่อยากดองออเดอร์ลูกค้าสั่งแล้วหนูไปเลย
เนาะ ใช่ พรุ่งนี้หยุดหนึ่งวันอยากเคลียร์ของให้หมด
เสร็จ
เออเดี๋ยวไม่ทันส่งนะลูกค้า
นะคะ ใช่เดี๋ยวไม่ทันส่ง เพราะไม่งั้นอะของพอตกหล่นขนส่งเนี่ยเขาจะส่งไปอีกวัน ใครอยากเล่นงานไหนทักได้เลยนะคะ ตัดสายรัดที่คอมเมนต์ได้เลยนะ
เป็นทำทำ
ค่ะดูสนุกสนุกเพราะเดี๋ยวจะรีบปิดยอดเพราะว่าเดี๋ยวหยุดนะคะพรุ่งนี้แจก นี่เธอ ฉันชอบชื่ออะไรนะ
ตึ๊บ
เขาเรียกอะไร ไม่ใช่อะไรอ๋อไม่ใช่นักร้องใช่ไหมของเทเลอร์สวิฟต์
ไม่รู้จักอ่ะ
แต่สกินดี หนูไม่รู้จักเขาคือใครหรอเขาคือนักร้อง
งานอะไรครับเพิ่งมา
ตัวนี้เป็นไวดีจ้า
งาน ค่ะเสื้อยืด
น้องแอปเปิล
อะไรนะ
เสื้อยืดสุด
อ้าว
ค่ะ
เออเก่งมาก
เออเดินหนัก
โดนดัก
ใครเล่นนะคะ ลูกค้าใครอยากจะเอาลูกรีวิวในไลฟ์แบบไม่ตะไอแบบไม่ไม่เปิดนะคะอยากได้ราคา
ก็คือได้ลดเลยสองร้อยบาทคุ้มมากลูกค้า
ได้ลดเลย ขอตัดไส้สายรัดหนึ่งเส้น
ก็คือไปทั้งลูกเต็มอ่ะลูกค้าหนูขอตัดเส้นหนึ่ง
ไอลูกใช่ ใช่ให้มันแบบว่าเออรีวิวเด้อ
จะได้รู้ว่าเออ ฉันรีวิวนะ ใครอยากได้ลูกไหนแจ้งได้เลย
อ๋อใช่ใช่ไหมใครอยากเล่นเอาเลยนะ
ลูกค้าปกติเราไม่เคยเปิดเลยนะอย่างเงี้ย มาตัดเป็นเส้นอ่ะ
ตัวอะไรนะพี่ตัวอะไรนะตัวอะไรนะ
เพราะว่าปกติหนูจะอยากโชว์ไงลูกค้าเนเพราะว่าวันนี้หนู
ไม่รู้งานละ Bearbrick Bearbrick
เรามีรายการ
Bearbrick ใช่ปะ
list ไว้แล้วต้องขออภัยด้วย
ใช่เพราะเดี๋ยวหนูต้องเปิดยีนขามาอีกตัวหนึ่งไม่หรอกเดี๋ยวน้องๆซื้อของไม่ทันใช่ไหมคะกว่าจะเย็บกระสอบกันกว่าจะแบบว่า
ผมไปช่วยนะ
เนี่ยจะต้องนะนะ
ผมไปช่วยนะ
ต้องนะต้องเย็บกระสอบเมื่อกี้หนูแพนกล้องไปให้พี่ดูแล้วเดี๋ยวหนูแพนกล้องให้พี่อีกทีว่าทำไมเราถึงแบบจำกัดเวลาแบบ อีกอันนึงคือหนูจะเปิดขามาเพราะว่าเนี่ยคำนวณเวลาเวลาถ้าเปิดขามาคือทันนะคะ อ่ะสำหรับวายดี
ลูกค้าจ๋าตัวนี้เป็น วาย ดี นะคะลูกค้าราคาปกติอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทลูกรีวิวเหลือสองพันเจ็ดร้อย
อ่า
บาทเดี๋ยวหนูให้ดูตัวอย่างงานเนาะลูกค้านี่นะคะ ประมาณนี้เนาะลูกค้าเล็กใหญ่คละไซส์นะคะ ลูกค้าจำนวนเดี๋ยวหนูอานับให้อีกที
สายเดียวรวมผ้ามีค่ะ
นะคะ
แอลที
แล้วก็ตัวนี้เป็นสี่สิบกิโล
มีรหัส
ไหมพรมก็มี
หนูพาไปดูไหม
นี่จ้ะ ไปจ้ะ
อ่ะตัวนี้ยืดสีนะดูยืดสีก่อนแม่ นะคะสำหรับขาไซส์น้องเป็นรหัส วาย ดี นะคะเดี๋ยวหนูพาไปดูว่าทำไมหนูถึงเร่งพี่ออมรับขอบคุณค่ะรับตัวนี้เนาะ
ขอบคุณคร
มีใคัรอยากได้ราคาในไลฟ์ดูมาหนึ่งได้นะ
บสวยมากมาพี่ฟัง